ในโลกนี้มีหลายคุณสมบัติที่ทำให้คนเราดูดีได้ ไม่ว่าจะเป็นความเก่งความขยันหรือความฉลาดแต่มีอยู่หนึ่งคุณสมบัติที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ก็ยังคงทำให้หัวใจของคนรอบข้างอบอุ่นเสมอนั่นคือ ความกตัญญู ความกตัญญูไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเกินเอื้อม ไม่ต้องใช้เงินมากมาย ไม่ต้องใช้ชื่อเสียงแต่มันคือการรู้คุณและตอบแทนคุณด้วยหัวใจจริงๆและนี่คือคุณสมบัติที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นเครื่องหมายของคนดีจริงๆ หลายคนพอพูดถึงความกตัญญูก็อาจนึกถึงการเลี้ยงดูพ่อแม่ตอนแก่ การซื้อของให้หรือการส่งเงินทุกเดือนซึ่งมันก็ถูกนะ แต่ความกตัญญูไม่ได้จำกัดแค่นั้นความกตัญญูเริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆ เช่น การฟังท่านพูดอย่างตั้งใจการไม่ทำให้ท่านกังวลใจ การช่วยแบ่งเบาภาระเล็กๆที่บ้านหรือแม้กระทั่ง การใช้ชีวิตให้ดี เพื่อให้คนที่เคยดูแลเรารู้สึกภูมิใจความกตัญญูยังรวมไปถึงการระลึกถึงผู้มีพระคุณ ไม่ใช่แค่พ่อแม่แต่รวมถึงครูบาอาจารย์ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านหรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่เคยช่วยเราในวันที่เราลำบากบางครั้ง การยิ้มให้การถามไถ่การช่วยเหลือกลับก็เป็นการตอบแทนคุณได้เหมือนกัน ในพระพุทธศาสนามีคำสอนที่เกี่ยวข้องกับความกตัญญูอยู่หลายบทหนึ่งในนั้นคือคำว่ากตัญญูกตเวที ผู้รู้คุณและผู้ตอบแทนคุณพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าคนที่ไม่รู้จักบุญคุณของผู้อื่น และไม่ตอบแทนคุณนั้นเป็นคนเลวที่สุด แต่คนที่ทั้งรู้คุณและตอบแทนคุณ เป็นคนที่หายากยิ่งเหมือนดอกบัวที่บานเพียงไม่กี่ดอกในสระใหญ่หลักธรรมนี้ไม่ได้ใช้แค่กับพ่อแม่เท่านั้น แต่ใช้ได้กับทุกความสัมพันธ์ในชีวิตครูที่เคยสอน เพื่อนที่เคยช่วยคนที่เคยยื่นมือให้เราตอนตกน้ำ ทั้งหมดนี้คือผู้มีพระคุณและการตอบแทนคุณก็ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แค่ทำให้เขารู้ว่าเรายังจำได้ก็เพียงพอแล้ว จำได้ว่ามีเพื่อนคนหนึ่ง ตอนเด็กเขาไม่ค่อยมีอะไรเลย บ้านจนมาก แต่มีครูประจำชั้นที่คอยซื้อข้าวให้ คอยหาชุดนักเรียนให้จนเขาได้เรียนจบหลายปีผ่านไป เขามีงานทำมีครอบครัวที่อบอุ่นวันหนึ่ง เขากลับไปหา ครู เอาซองเล็กๆใส่เงินไม่มากหรอก แต่ใส่การ์ดเขียนด้วยลายมือว่า ถ้าไม่มีครูวันนั้น คงไม่มีผมวันนี้ขอบคุณครับ ครูคนนั้นร้องไห้เลย ไม่ใช่เพราะเงินในซองแต่เพราะลูกศิษย์ยังจำได้ ความกตัญญู มันเป็นแบบนี้แหละไม่ได้อยู่ที่มูลค่าแต่อยู่ที่หัวใจ ชีวิตคนเราไม่มีใครเดินมาถึงวันนี้ได้ด้วยตัวคนเดียว เรามีมือที่เคยดึงเราให้ลุกขึ้น มีคำพูดที่เคยให้กำลังใจ มีรอยยิ้มที่ทำให้เราอยากสู้ต่อความกตัญญู ไม่ใช่แค่การตอบแทน แต่คือการไม่ลืมว่าครั้งหนึ่งเราเคยได้รับและทุกครั้งที่เราทำดีต่อผู้มีพระคุณ หัวใจของเราก็จะเต็มไปด้วยความอบอุ่นลองนึกถึงใครสักคนที่เคยช่วยคุณ แล้ววันนี้ส่งข้อความไปบอกเขาสักประโยคว่าขอบคุณ คุณจะเห็นว่าคำเล็กๆคำเดียวก็ทำให้ทั้งเขาและเรามีความสุขได้ เพราะสุดท้ายความกตัญญูไม่ใช่เพียงเครื่องหมายของคนดี แต่มันคือเครื่องหมายของหัวใจที่ยังเต้นด้วยความรัก ความทรงจำและความจริงใจ